สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับ efin School เหมือนเช่นเคย ที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Indicator นะคะ วันนี้ทาง efin School ขอหยิบยก Indicator TRIX ค่ะ TRIX นั่นเองนะคะ หรือนักลงทุนเรียกกันว่าตัว Triple นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้งานร่วมกับตัวโปรแกรม efin Stock Pickup ซึ่งนักลงทุนนะคะ สามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ฟรีผ่านทางโบรกเกอร์นะคะ ก่อนอื่นเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่หน้ากราฟ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ indicator โดยการนำเมาส์ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวามือนะคะ เลือกหัวข้อแรกนะคะ Add Indicator to New Panel ค่ะ ไปที่หมวด Oscillator Indicators นะคะ หา Indicator ที่ชื่อ TRIX ค่ะ อาจจะอยู่ล่างๆหน่อย หาเจอแล้วคลิกซ้ายเข้ามาได้เลยนะคะ ลักษณะการแสดงผลของเขาจะเหมือนกับเส้นค่าเฉลี่ยเส้นเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการปรับความหนาแล้วก็ปรับสีของเส้นให้เห็นชัดๆกันนิดนึงนะคะนำเมาส์ไปคลิกซ้ายที่กล่อง หลังจากนั้นเลือกหัวข้อ Indicators Property ค่ะ แล้วเราก็ทำการปรับสีโดยการกดที่กล่อง Color นะคะ เอาที่เราเห็นชัดๆนะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นกดกากบาทปิดไปได้เลย เพราะว่าเขาประมวลผลให้เราแล้วอัตโนมัตินั่นเองนะคะ Indicator ตัวนี้ก็ใช้หลักการของเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ โดยสูตรการคำนวณของเขาจะคล้ายกับ Exponential นะคะ แต่ที่ลูกค้าเรียก แต่ที่นักลงทุนเรียกกันว่า Triple นะคะ เพราะว่าเป็นการทำ Exponential ซ้อนกัน 3 ชั้นนะคะ ก็เลยเรียกว่า Triple เพื่อให้ได้ค่าตัวนี้ออกมานะคะ โดยเส้นจะมีการ smooth หน่อยนะคะ ในวงการที่เขาใช้ตัว Indicator ประเภทนี้นะคะ เนื่องจากมีการซ้อนสูตรของ Exponential เข้าไปทั้ง 3 ชั้น ทำให้ Indicator ตัวนี้มีหน้าที่ในการบอกเทรนด์นะคะ มีการบอกจุดกลับตัวนั่นเองนะคะ ถ้าจะให้ดีเลยนะคะ แนะนำใส่ตัวเส้น value line หรือว่าเส้นศูนย์เข้าไปด้วยนะคะ วิธีการใส่คือนำเมาส์ไปคลิกซ้ายที่กล่องเหมือนเดิม แล้วก็เลือก add indicator source TRIX ก็คือการนำเส้น indicator มาซ้อนใน indicator ตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปที่หมวด miscellaneous ค่ะ แล้วก็เลือกเส้น value line หรือ v line นะคะ คลิกซ้ายเข้ามาได้เลยนะคะ ลักษณะการแสดงผลนะคะ เราก็จะเห็นเป็นตัวเส้นสีเขียวนะคะ เส้น TRIX ของเราหรือเส้น triple ของเรานะคะ ถ้าเส้นสีเขียวยืนอยู่เหนือเส้น V line ตัวนี้ก็แสดงว่าหุ้นตัวนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะยังอยู่ในช่วงที่มีโอกาสขึ้นมากกว่าลงอยู่นะคะ ในทางกลับกันเลย ถ้าเราเห็นเส้นสีเขียวนะคะ ต่ำกว่าเส้น V line แสดงว่าหุ้นตัวนั้นมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างหุ้น VNG แล้วกันนะคะ VNG เหมือนเดิมเลยนะคะ ลักษณะการดู เวลาที่เส้นสีเขียวนะคะ มันยืนอยู่เหนือเส้น V line นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ส่วนถ้ามันตัดลงมาด้านล่างตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ พอตัดขึ้นอีกก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ พอตัดลงอีกก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ เอาไว้ดูในแนวโน้มได้ด้วย ก็จะมีนักลงทุนที่ประยุกต์ใช้ค่ะ ประยุกต์ใช้ตัว Indicator ตัวนี้ร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ยเพื่อบอกจังหวะซื้อขายนะคะ บางท่านก็นำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ย Simple Moving Average นะคะ วิธีการใส่เข้าไปก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกซ้ายที่กล่อง 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อ Add Indicator Source TRIX นะคะ ไปที่หมวด Moving Average Indicator ค่ะ นำ Indicator Simple Moving Average เข้ามาใส่ คลิกซ้ายเข้ามาได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตปรับสีเหมือนเดิมนะคะ วิธีการปรับสีเหมือนเดิมเลยนะคะ ปรับสีเป็นสีขาวแล้วกัน ปรับสีแล้วก็ปรับขนาด ก็เป็นการประยุกต์ใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเส้นสีเขียวนะคะ ตัดเส้นสีขาวขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อนะคะ แล้วก็ถ้าตัดลงก็เป็นสัญญาณขายนะคะ แต่ก็ควรระวังนะคะ ในจังหวะที่หุ้นมันเกิดไซด์เวย์นะคะ อันนี้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะคะ ซื้อแล้วก็ขาย อันนี้อาจจะไม่ได้เนาะอาจจะเป็นแนวโน้มแค่นิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็สามารถผิดพลาดได้นะคะ เพราะบางทีการที่หุ้นมันขึ้นไปสูงๆนะคะ Indicator ขึ้นไปสูงๆหรือว่า sideway ตัวนี้ Indicator อาจจะทำงานผิดพลาดได้นะคะ กลับมาที่เดิมเลยนะคะ ตรงนี้ขาย ตัดไปขึ้นอีก ตัดขึ้นไปอีกซื้อนะคะ พอตัดลงอีกก็ขายนะคะ ตัดลงอยู่ก็ยังไม่ซื้อนะคะ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานร่วมกับตัว Indicator เส้นค่าเฉลี่ยได้นะคะ หวังว่า Indicator Trick ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เริ่มศึกษา Indicator เบื้องต้นนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาและสาระดีๆได้ที่เว็บไซต์และ Facebook efin School ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ